ทำให้เราเนี่ยได้สะท้อนนะคะบางสิ่งบางอย่างในตัวเองกับผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น กับผลลัพธ์ที่ได้กับตัวเองอะค่ะ ว่าเอ๊ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราอะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดจาก คนเขาให้เราหรือว่าเรากำลังสร้างตัวเราเอง ความเชื่อเนี่ยค่ะมีผลกระทบ กับชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องความสุขการเงินเราเนี่ยรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า เราต้องการ อนาคตของเราให้เป็นแบบไหนเราต้องการสิ่งไหนที่จะให้เกิดขึ้นกับตัวเรา แล้วเวลาที่เรารู้ขั้นตอนนะคะไปศึกษามาไปทำ skill เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายเลย มีทักษะเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ทีเนี้ยเวลาที่เราจะลงมือทำอะค่ะ มันมีความรู้สึกถึงการที่ว่าทำไม เราถึงไม่ได้รับผลลัพธ์นั้นสักทีมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้ววันนี้พอเราเข้ามาเข้าใจเกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยนะคะ ความเชื่อในเรื่องความรักคุณคิดยังไงกับความรักณตอนนี้คะ มันเป็นความรักแบบไหนฉันมั่นใจฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนยังไงเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในด้านความรักหรือเปล่า ฉันเชื่อว่า ทุกคนที่เข้ามาก็คือคนที่หลอกลวงหรือเปล่า ฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนที่โลกลืมหรือเปล่า เราเชื่ออะไรกับตัวเองอยู่คะเราเชื่ออะไรกับตัวเองอยู่ตอนนี้ถ้าเรารู้นะว่าสิ่งที่ เราเชื่ออยู่นะตอนนี้มันคือการโชคดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าสิ่งนี้ถ้าเราไม่สามารถจับความเชื่อความคิดนี้ได้นะคะ มันส่งผลให้เราอะมีพฤติกรรมนะมีพฤติกรรม ที่มันสอดคล้องไปกับความคิดและความเชื่อนั้นๆนั่นจึงเป็นเหตุที่ว่า มันเหมือนกับวงกลมวงหนึ่งอะค่ะที่มันมีความต่อเนื่องในความคิด ความรู้สึกพฤติกรรมการกระทำผลลัพธ์ แล้วเวลาที่เราไม่สามารถจับความคิดนี้ได้ทันนะคะ มันจึงทำให้เรามีผลลัพธ์กับความรักที่แย่ๆเวลาที่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีค่านะคะ มันทำให้เราเชื่อว่าเราไม่มีค่าใช่ไหม แล้วเวลาที่เราไปเจอสถานการณ์ต่างๆมากมาย รอบนอกอะค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราเจอกับสถานการณ์นี้มันมีความรู้สึกมีผลกระทบต่อความรู้สึกเรา แล้วกับการที่เราเนี่ยมีผลกระทบสิ่งนั้นมีผลกระทบต่อความรู้สึกเราสมองนะคะ ทำงานทันทีด้วยการที่เขาจะรู้ว่าสิ่งเนี้ยมันกำลังทำร้ายความรู้สึกเรา มันก็เลยต้องออกมาปกป้องด้วยการที่ส่งให้เรามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างออกมาเพื่อปกป้องตัวเอง เรากลัวการสูญเสียใช่ไหม เรากลัวที่จะถูกลืม เราไม่อยากเป็นคนที่ไร้ค่า แล้วเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นคนที่ไร้ค่าค่ะ เราจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันเด้งขึ้นมา กับการแสดงบางอย่างที่แง่งอน พูดจาแสดงตัวเหมือนปึงปัง ทำหน้าหงิกหน้างอ สิ่งเหล่านี้ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับตัวเรา มันเป็นพฤติกรรมแห่งความที่คนข้างๆรู้สึกเบื่อ รู้สึกเอือมระอา รู้สึกถึงความไม่น่ารัก แล้วมันเวลาที่เรามีพฤติกรรมแบบนี้มาเรื่อยๆอะค่ะ มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกแย่กับตัวเอง เมื่อเรารู้สึกแย่กับตัวเองอะค่ะ สิ่งเหล่านี้เอง มันจึงทำให้เราเชื่อว่าเราเป็นคนไม่มีค่าจริงๆ เราเป็นคนที่ไร้ค่าจริงๆ เราเป็นคนที่เราเนี่ยถูกลืมจริงๆ อันนี้ต่างหากนะคะ ที่มันกำลังสร้างความเชื่อไอ้พลังงานลบๆเนี่ย ที่เราสะสมมานะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สะสมมาเรื่อยๆ จนเราคิดว่านี่แหละ มันเป็นโลกของฉัน โลกแห่งการถูกลืม โลกแห่งการที่ไม่มีคุณค่าไม่มีความหมาย